ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว biker ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผม Nick Rider นะฮะ วันนี้ผมจะลองไปทำ meshing ลองดูนะครับ เป็นการ change เกียร์แล้วให้มันเสียงเพราะๆนะครับ มันเป็นยังไงผมเห็นจากคลิปใน YouTube มา 650R มันทำได้ไหมนะครับ ผมจะลองดูนะครับ วันนี้ก็เหมือนฝนจะตกนะ ต้องรีบทำรีบเข้ามานะฮะ โอเคนะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปสนุกๆนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ โอเคนะครับ ไปดูกัน เป็นการ change เกียร์เหรอ ลองดูนะฮะ ผมเห็นจากคลิปนะ เราทำกันยังไงไปดูกัน โอเค ไปดูกัน ฝนมันจะตกเลยรีบทำรีบเคลียร์ นะครับช่วงนี้ก็พายุเข้าก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ อยากให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ อ๋อกล้องดับเปล่านะ ชิบหายแล้วกล้องดับไหมเนี่ย อย่าแป๊บนึงนะครับเพื่อนๆเช็คดู ว่ากล้องดับหรือเปล่านะครับ เช็คดูก่อนนะครับว่ากล้องดับไหม อ๋อไม่ดับนะครับมันผลักหน้าจอเองนะครับ โอเค ไปกันต่อเลย ไปกัน ผมจะลองสัก1ยูเทิร์นนะฮะว่ามันเป็นยังไงนะ รถตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่2 ขีดนะครับ ยังไม่ถือว่ารถยังไม่ร้อนมากเท่าไหร่นะอากาศวันนี้ค่อนข้างที่จะเย็นนะครับ อากาศฝนตกนะฮะ มิด ชิ่งเหรอ ลองทำดูครับว่ามันจะเป็นเหมือนพี่เขาทำในคลิปที่เขาใช้ YZXR6 นะครับในการทำนะ โอ้โหเด็กเยอะเว้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โห biker น้อยนะครับ ใจเย็นนะได้ โอ้โหว้าวว้าวว้าว มันจะเป็นการเสียงอื้อขึ้นตื้อขึ้นนะครับของเครื่องยนต์นะฮะ ว่ามันเป็นยังไงผมจะลองทดสอบลองดูนะครับเพื่อนๆ อันนี้ผม พี่เขาบอกว่ารถที่ ไม่มี Assist Slipper Clutch มันจะทำค่อนข้างที่จะ ยากนิดนึงเพราะว่ามันล้อมันล็อกแต่รถผมตัวนี้เป็น 650R ที่ มีระบบAssist นะครับ เป็นยังไงนะโอ้โห ขับรถระมัดระวังผมเพิ่งเปลี่ยนยางหน้ามาใหม่นะเพื่อนๆยางหน้าเก่ารู้สึกว่าจะเป็นสามเหลี่ยมไปแล้วนะครับ <laughs> โอเคนะครับโอ้โหน้ำ รถล้างไม่ได้เลยล้างวันนึงฝนตกนะครับ ไปดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไง เขาบอกว่าเชนเกียร์แล้วให้มันดื้ออย่างนี้เหรอ จะลองทดสอบดูว่ามันเป็นให้ไหมนะครับ <laughs> ไม่เป็นก็ต้องขออภัยนะครับลองทดสอบดูเฉยๆนะ โอ้โห เดี๋ยวจะค่อยๆเรียบเส้นไปดีไหมวะรถเยอะ ลองดูฮะ อ๋อมันเป็นอย่างเงี้ยตกมาสองเลยเหรอมัน เหมือนกับเราเชนเกียร์ในรอบสูง ในความเร็วสูงๆแล้วรอบมันกำลังตีขึ้นนะเพื่อนๆเอาใหม่ลองดูใหม่ นะ ลองดูอีกสักครั้งครับโอ้โห ซัดลองดูหน่อย อ๋อ โอ้ เหมือนเสี้ยนนะครับเพื่อนเหมือนเสี้ยนเหมือนไม่ได้ขับรถนานนะ แต่ถนนมันโล่งขอสักหน่อยนิดเดียวนะครับนิดเดียว ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะได้ยินหรือเปล่านะครับลมค่อนข้างที่จะแรงฮะ ตอนนี้สักประมาณ 5:30 แล้วนะฮะ เป็นช่วงเย็นนะฮะของวันเสาร์นะ ไม่รู้ว่าจะได้ยินหรือเปล่าเสียงลมค่อนข้างที่จะเข้าเยอะนะครับชิลตัวนี้ ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะได้ยินหรือเปล่านะครับ เพราะว่า <laughs> ชิลตัวนี้ลมค่อนข้างที่จะเข้า นะครับมันไม่สนิทเท่าไหร่นะ เดี๋ยวครับดูวิธีไบเกอร์นะครับ ใส่ขาสั้นนะออกมา <laughs> แล้วก็รองเท้า เลยนะครับไม่ได้ แต่งแบบ อันนี้คือออกขับออกมาทำคลิปให้เพื่อนชมเฉยนะครับ อยู่บ้านมันซิง นะครับ จะลองดูนะครับว่า มันจะเป็นยังไง นะครับ เสียงท่อรถผมมันเสียง เขาเรียกว่ายังไงใยแก้ว <laughs> มันหมดนะมันค่อนข้างที่จะเสียงแป๊ด เสียงแป๊ดเกินไปนะครับเพื่อน ว้าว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  เอาซะหน่อย โอ้โห โอเคฮะ ไปแล้ว ถ้าใครไปไม่เกินไหนโอ้โห มันเป็นยังไงอะไล่เกียร์ นะครับก็ หลังจากที่ โอ้โห นะครับเราเจอช่างโอ้ตอนนี้เราเจอ ช่างนะครับโอ้เบาเบาเบาพี่เบาเบานะครับวันนี้ผมออกมาเจอช่าง กวนจีนเลยนะครับ ว่าไงฮะ อันนี้อะไรผมไม่กินเนื้อผมงัวเป็นโรคอยู่นะฮะคนชาวคนกลับมาแต่ชาวเลตอนไหนเนี่ย นะครับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ตาเชาลงเลอีกครั้งนะฮะ สำหรับวันนี้ นิกไรเดอร์ขอจบคลิปนี้โอ้อ๋อ